องค์กรยุคดิจิทัลล้วนพึ่งพาอินเทอร์เน็ตและโลกออนไลน์ เป็นพลังขับเคลื่อน เพื่อดำเนินธุรกิจ ให้บริการลูกค้า และปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ต้องเผชิญกับความท้าทายจากโลกอินเทอร์เน็ตที่มีความซับซ้อน บริหารจัดการยาก และเป็นปัจจัยภายนอกที่อยู่เหนือการควบคุม ทั้งลิงก์การเชื่อมต่อ การให้บริการของผู้ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ต สภาพแวดล้อมแบบมัลติคลาวด์และหลากหลายบริการบนคลาวด์ทั้งโครงสร้างพื้นฐานและแอปพลิเคชัน หากอินเทอร์เน็ตเกิดปัญหาจนทำให้การบริการหรือแอปพลิเคชันเกิดความล่าช้า ลูกค้าไม่สามารถใช้งานได้ หากไม่ทราบสาเหตุ การแก้ไขคงเป็นเรื่องยาก แก้ไม่ตรงจุด เกิดความล่าช้า เสียทั้งเงิน เวลา และความเชื่อมั่นของลูกค้า สิ่งเหล่านี้แก้ได้ ถ้ามีเครื่องมือที่ดีพอ Cisco ThousandEyes หนึ่งในโซลูชันชุด Full-Stack Observability ของ Cisco เป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณรับมือกับความท้าทายดังกล่าว เพราะทำให้มองเห็นเครือข่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สร้างประสบการณ์ใหม่เพื่อบริหารจัดการประสิทธิภาพของอินเทอร์เน็ต ด้วยผังการเชื่อมโยง แสดงให้เห็นว่าระหว่างเส้นทางการเข้าถึงบริการ หรือทรัพยากรปลายทาง มี hop หรือจุดเชื่อมต่ออะไรอยู่บ้าง รวมถึงแสดงเส้นทางอื่น ๆ ที่สามารถใช้ทดแทนได้ สามารถวิเคราะห์และดูการเชื่อมต่อ ทั้งเครือข่ายภายในองค์กร และอินเทอร์เน็ตภายนอก เสมือนเป็นเครือข่ายของคุณ ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่า หากการใช้บริการมีปัญหา ต้นตออยู่ที่ไหนกันแน่ ทำให้เราสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้อง แก้ไข เปลี่ยนเส้นทาง เพื่อให้สามารถใช้บริการบนคลาวด์ได้ตามปกติ MFEC ผู้นำโซลูชันไอทีระดับ Enterprise และเป็น Cisco Gold Partner พร้อมให้คำปรึกษาและนำโซลูชัน Cisco ThousandEyes มาช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อของระบบเครือข่าย เพื่อพัฒนาศักยภาพธุรกิจ และสร้างความพึงพอใจสูงสุดแก่ลูกค้า